ไป พร้อมทีมงานนะครับ ทุกตัวมีราคาซื้อราคาขายนะครับ
ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับมื้อนี้ผมบ้าวหลุดครับพาพี่พาน้องมาสำรวจเราก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านโคกช้างเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพิกัดนี้กะบ้านโคกช้างครับผมตำบลแคนนะครับเนาะอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับผมพี่น้องตลาดเพิ่นเปิดทำการทุกวันศุกร์เด้อครับเด้อครับกะ เป็นอีกตลาดหนึ่งครับผมพี่น้องครับของ วาปีนะครับเนาะครับผมทุกวันศุกร์นะครับพี่น้องก็จะมีงัวเข้ามาให้เบิ้งให้เลือกให้ชมกันนะครับเนาะนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆก็คึกคักอยู่คือกันพี่น้องครับงัวก็เข้ามาหลายอยู่เนาะครับเนาะครับสถานที่เพิ่นกว้างขวางดีเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดอยากจะได้อยากจะไปจะมานะครับก็ร้องเข้ามาเลือกเบิ้งเลือกชมได้นะครับเนาะเส้น ถนนนะครับจากถนนใหญ่เข้ามาประมาณกิโลเมตรหนึ่งพี่น้องครับผมเข้ามาทางบ้านโคกช้างเด้อพี่น้องครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับผมพี่น้องเข้ามาแล้วจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพายางเบิ้งยางเลาะยางชมครับนี่ ทางด้านนี้นะครับเนาะ <laughs> เอานี่ครับก็เป็นบรรยากาศพี่น้องครับเริ่มเบิ้งชุดแรกก็เรากันฟังทางพี่เด้อครับเด้อครับมาเบิ้ง เห็นทางนี้ครับมีผู้รอพร้อมตัวหนึ่งข้างในครับผมเอาสวัสดีครับสวัสดีพ่อวัด ครับผมเป็นไงที่ว่ามือนี่
มื้อนี้ก็ได้ขายไปตัวหนึ่งอยู่
ครับ ขายไปตัวหนึ่งอยู่เนาะ
แม่น
ครับเหลือจักโตมือนี่เห็นเบิ้ง
สี่ตัว
เหลือ4 โต ครับร้อยใดล่ะครับเนี่ย
คู่นั้น19,000
คู่นั้น19,000
แม่นตัวหนึ่ง 10,000
19,000 9 2 18กับตัวละ9,500เนาะมันบ่ นี่ครับคู่นี้19,000นะพี่น้องครับผมนี่เด้อครับ
เฉลี่ยกับตัวพ่อหมื่น
<laughs> ครับราคาต่ำหมื่นหลักพันพี่น้องครับอันนี้ก็เป็น ราคาเบาๆครับเริ่มต้นเปิดกันก่อนสายผูสายขุนครับผมพี่น้องครับพอปีไปพอ
ก็สิเข้าปีแล้ว
จะเข้าขวบปีเนาะครับนี่ครับจะได้ในเรื่องของอายุครับพี่น้องครับส่วนสูงก็สิประมาณเกือบจะ120แล้วล่ะมั้งครับชุดนี้ครับ
คู่นี้
คู่นี้จังไดครับบัดนี้
23
คู่นี้23ครับ23,000ครับผม10 23 11,500เลยพี่น้องครับผมเอาขันหาร2นะครับเด้อครับนี่ส่วนสูง120เลยล่ะพี่น้องครับก็สิชนปีคือกันล่ะมั้งนี่ครับผู้ใดอยากได้ครับมื้อนี้เปิดกันที่สายผูเด้อครับเด้อครับนี่ครับสายผูสายเนื้อสายขุนครับตัวนี้แดงดีแดงเข้มมากนะเอาครับหนาใหญ่ตันทุกโต <laughs> ครับนี่เหลือ4โต
ครับเหลือสี่ตัว
ครับผมเอานี่พอฝากเบอร์ไว้นะ
086
086
8555
8555
328
328 ครับผม
ครับพ่ออเนกครับผมรักภักดีฟาร์ม
นี่ครับรักภักดีฟาร์มพี่น้องพ่ออเนกครับทางพี่กำลังลงรถกับมีพี่น้องครับเปีย
เดี๋ยวพอที่ประสานไปท้ายฟาร์มจะมืออยู่
ครับผมครับได้ครับได้ครับผมเอานี่ยินดีครับผม ก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับทางนี้กำลังลงรถพี่น้องครับผม กำลังต่อกัน <laughs> ครับ โอ้ครับ
พูดละ ตัวสักบาท
<laughs> เออ ครับ 3,500 ต้น
3,500
13,500
3,500
นี่ครับ 13,500 พันนะ
มีลึง
ครับ
ตามหลัง
ตัวทางเทิงเท่าไหร่เนาะครับนะ
ถึงห้องเศร้าหาครับ
25ครับ
1,500
ถึง25พันนะพี่น้องครับผม ท่องบ่ทางเทิงนะคือทรง ครับ <laughs> เอานี่ครับ25,000พี่น้องครับเพิ่งลงรถพอดีพี่น้องครับผมนี่ครับฟังราคาแล้วกับเบิ้งตัวนี้มัน140 45อยู่ติครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งผู้รอฟังพี่ครับ เห็นตัวรอทางนี่เอาขออนุญาตเด้อครับเด้อขายกันไปครับนี่
ต่อกันอยู่ครับ
กำลังต่อกันอยู่ ว่าจักบาทละเนาะนี่เนาะ
39ครับ
39โอ้ครับ อายุหลายปานใดแล้วครับ
ประมาณ20เดือนเลย ไม่เป็นลูกใครก่อน
นี่ลูกช็อกโกแลต20 เดือนพี่น้องครับมือนี้มีผู้รอเขามาให้เบิ้งนะครับเด้อ39พะนะพี่น้องครับตัวนี้ครับนี่เอานี่ครับ140นะครับบวกบวก <laughs> ครับใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อครับผมส้นสูง140 145เอาอันนี้ไหม <laughs> โอ้กวนตัวหลังงัวหน่อยตัวนี้ก็ได้ <laughs> ครับแดงดีแดงเข้มบักคักได้พี่น้องครับผมนี่สายผูครับผูรอนะครับกะนี่ครับกำลังหัดกำลังฝึกครับผมพี่น้องครับต้นโตดีแข้งขาปลายลึงครับผมดำครับเนื้อหนังอ้วนรั่วเด้อพี่น้องเด้อครับไข่ดำเสมอเอานี่ครับ
รุ่นไหม
ครับกำลังหัดขึ้นหัดยังเลยเนาะครับเนาะ
มัน
หัดไป
เป็นบ่เนี่ยอ๋อไว้ใช่เบิ่งมัน
เออเออกำลังหัดข้าวเหรอเป็นวะ
เออนี่นะ
นี่สั้นเราเห็นว่านะ
เอาไป
เออแม่นี่เป็นสัตว์บ่
บ่ครับบ่เป็น
บ่เออเอาครับ มาน้ำกันบ่ครับนี่กับตัวนี้
ครับมากันครับ เอาไหมเอาไหม
ตัวนั้นว่าเท่าไหร่
แม่น้อยว่า17,500ครับ
17,500ครับ แม่สาวเนาะครับแม่สาวครับผม17,500ตัวนี้ใส่ส้นสูงก็สิประมาณ135อยู่ดอกครับนี่แม่สาว
โอ้ขึ้นเทียงอยู่ขึ้นเทียงอยู่
เออเอาแทงบงเป็นแล้วพี่น้องครับผม <laughs> นี่ครับกะมาเบิ่งเอาแล้วพี่น้องนะครับ ผมกับครับชุดนี้เดี๋ยวผมพาเบิ่งตัวแม่อีกหน่อยพี่น้องครับ ตัวแม่สาวตัวนี้งามอยู่ดินี่ครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์น่าจะได้อยู่ครับนี่ครับเอาครับกะ
โอ้ยมันร้องมาหลายเทียแล้ว
135บวกคือดอกพี่น้องครับ เครื่องดำ
มาเหยียบจิคู่เดียวคู่เดียว
ครับมันน้ำกันเนาะพอเนาะ
มานำกัน
ครับผม
อันนี้อยาก
เลี้ย
7,500
ครับผมเดี๋ยวมีไม้โตของนี้พอ
นี่ตัวนี้
ตัวนี้กับแมนเนาะ
แมน
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้อยาก8,500
8,500
แมน
ครับต่ำหมื่นเนาะ
ต่ำหมื่น
ครับ8,500 บาทพะนะพี่น้องครับตัวนี้นี่เด้อ
100 บาท
ครับส่วนสูง120 25อยู่ดอกพี่น้องครับผมเอาอายุพ่อปีไป
อายุสี่สวนนี่ละอย่างหนึ่งก็สิ9เดือน10 เดือนกว่าๆนี่ละ
10 เดือนเออ10 เดือนกว่าๆครับเอานี่ครับตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นลูกพ่อใด
แม่น ลูกบักไก่ หยังล่ะเขาบอกว่า31พะนะเขาว่าจักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่า
ลูก ลูก 31ใบมีบ่
ใบ เขาขี้ข้านให้เขาไปเอาเขาเลยเลียนไปเอาอยู่ทง
ครับ
เขาว่าเขาบ้านเลย
เจ้า
โอ้กันหูจักแล้วก็เลี้ยวไปคุมมือเขา
ครับเอานี่เดี๋ยวพี่น้องครับบ่มีใบแต่ว่ากะเพิ่นว่าเป็นลูก 31เพิ่นนะ
ว่า 31
พี่น้องครับเอา อีพอเอาเบอร์โทรไปนะครับ
เบอร์โทร
ครับ
086
086
239
239
3656
3656 ครับผม
บ้านหนองหวาวาปี
พ่อยังก็คือ
พอไหม
พ่อไหมเนาะครับเนาะตัวผู้นั่นคือกันเด้อพี่น้องเด้อติดต่อเบอร์นี่แหละบ่เบอร์นำเล้านี่แหละครับติดต่อพ่อไหมครับผมพี่น้องครับ
แม่ เนี่ย เอาเบอร์นี่ โอเค
ครับมันๆครับพ่อมันๆครับ
ขอบคุณมาก
ครับ ไปเลยตีห้อยแต้ม เท่าใดนั่น
14,000ครับ
14,000โอ้อันนี้ราคาซื้อบ่
เนี่ยรักนี่
ครับผม14,000พะนะห้อยแต้มเอาไปดอกพี่น้อง
ดีเลยเจียม ราคางวดเสียเลย
<laughs> ว่าเสียดอกสิเสียใส่
13,500ครับ13,500
เอาว่าสั่งมาเนี่ย
ให้เขาเรียกวันนี้
<laughs> 14,000พี่น้องครับผมนี่ฟังนี่กับโตดีกับมีอยู่ดีครับนี่ชุดนี้ครับผมอ่ะมาเบิ่งทางนั้นนี่เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้ขอบพระคุณได้หลายครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำใจน้ำใจน้ำใจ
โอ้ครับเป็นไงครับพี่พอมือนี่ครับ
ของปอเขาเพชรนำหนึ่งเอาไปหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
มาแต่สองเอาไปหมดไม่ได้
โอ้ตีกวดถือกวดไปหมดเลย
ถึงก็
โอ้สั่งว่านะครับผม
ทำเพชรนำหนึ่งเอาไปหมดแล้ว
อ่ะงัวกำลังเริ่มหลายขึ้นเนาะครับเนาะ ครับผม
นัดมันหันหนาก็ดีดิ
ครับ ครับตัวดีกับมีเขามาเบิ้งให้เบิ้งอยู่ ครับ
แต่ว่าได้แล้วมิได้เอาขึ้นรถไปเลย
บ่
รุ่นหนึ่งเพชรนำหนึ่งเอาไปหมดแล้ว
ครับ จังชุดนี้ของผู้ใดกันครับ
ชุดนี้ของแม่ผง
บ่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพาเบิ้งชุดนี้พี่น้องครับ
แม่ผงแม่ผง
อ่ะมาเบิ้งชุดนี้นะพี่น้องครับผมของดีนะครับเนาะครับเอาหวัดดีแม่ครับผมโอ้มือนี้งัวงามกับพอมีเด้อพี่น้องครับนี่
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง
เอาใครอยากได้มาเบิ้งบัดนี้
บักเทิกน้อยแม่สาวแม่สาวพี่กับน้อง
ครับ โอ้ครับเอาผู้ตัวนี้ว่าเท่าไหร่
ก็ห้อง5,000กว่านี่ล่ะ15,000
15,000เนาะอายุปีไปครับ
ปีแล้วล่ะ
ปีแล้วเนาะครับก็สิได้อายุเลยเด้อพี่น้องเด้อครับ15,000นะครับอ่ะ15,000ตีไปมา15,000แล้วกันเนาะส่วนสูงใส่120 25อยู่ดอกพี่น้องครับอันนี้แม่สาวบ่
แม่สาว
เอื้อยน้องเพิ่นนั่นบ่นี่
ก็คอกเดียวกัน
คอกเดียวกันมาน้ำกัน
แม่น
ครับ ตัวเอื้อยนี่ว่าเท่าไหร่
ตัวเอื้อยนี่ว่า25,500
25,000ครับผมพี่น้องครับเบิ้งหนาใหญ่ตันดีเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวน้องหัวหลุน
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งตัวนี้ก่อนใส่ประมาณ140บวกอยู่ดอกพี่น้องครับโบดดีอยู่นะครับมุมยืนอาจบ่ได้ปานใดนะครับเด้อครับ
งัวสาวพร้อมทับแล้ว
นี่ครับเบิ้งถ่ายเบิ้งเครื่องดำครับผมพี่น้องแล้วก็ ตัวน้องนี่อายุหลายปานใด
ตัวน้องนี่กับปีกลัวอยู่ดอก
ปีกว่า
บ่มีเขาดิ
ครับเอา
โลนธรรมชาติ
เอาถอยหน้าถอยหลังมาทางพี่ดูลูก ดึง ครับดึงตัวใหญ่ออกไปพุ่นก็ได้ครับ นี่อ่ะ นี่ครับแม่นี่หัวโล้นเด้อพี่น้องครับผมแม่สาวนะครับ กับปีก็กว่าว่าสั้นครับผมเป็นตัวน้องเพิ่น นี่โล้นธรรมชาติพร้อมผู้ใดหานะครับพี่น้องเอา330บวกๆได้อยืดดอกครับไปหา35น่าจะประมาณนี้ครับตัวนี้
15,500
15,500
50 บาท
ต้นธรรมชาติ
งานน้องไอ้วุฒ ครับอันนี้โลนธรรมชาติด้วยครับเด้อปล่อยเล็กก็ได้ครับ
ให้หนาเดี๋ยวนะลูกโอ้ยอยังก้มไหล
เดี๋ยว ครับ กลมแน่แหละอายเนาะผู้สาวขี่อายเนาะธรรมดาล่ะเอ้ยนี่ครับเป็นสาวขึ้นไหม อ่ะครับ15,500เด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนั้นสาวสองเนาะครับเนาะอันแม่สาวพร้อมผสมตัวนี้ปีกว่าครับ นี่เบิ้งฟังนี่เอาพี่น้องครับนั่นเพิ่นยกขึ้นให้เบิ้งแล้วครับเนื้อหนังโค้งสร้างแข้งขาดีอยู่ดอกพี่น้อง ครับ แม่นี่เครื่องดำนะพี่น้องเด้อครับผม <laughs> นี่ครับ เอาครับ มาสามตัว
มาสามตัวลูก
ครับผมเอาอีเมลฝากเบอร์ไว้นะ
081
081
050
050
7002
7002ครับ
บ้านหนองว่าบา
ครับผมแม่ยังก่อนเนาะ
แม่ผง
แม่ผงนะครับเนาะ
หนองว่าบาสนใจกะโทรมา
ครับ ครับผมครับเอามันๆนะแม่เด้อ
จ้าขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับนี่ครับก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับผมพี่น้องครับ
ผงนัวว่าเบิ่งกัน
<laughs> ครับได้มาให้อุด
มาสองตัวแล้วตัวหนึ่งครับ
ใส่เหลือตัวใด เท่าใดนี่บัดนี้นางนี่ แม่สาวบ่ฮึ่งนี่ แม่สาวสาว3,500อ่ะโครงสร้างใหญ่ดิพี่น้องตัวนี้ก็ได้ครับนี่ครับ หัวก็ลุ้นอยู่พี่น้องครับผมเอาสาว3,500บ่นะ ใส่145นี่ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ ครับ สาวพร้อมผสม พร้อมผสมบ่
พร้อมผสมครับ
พร้อมผสมเนาะครับตัวนี้ครับนี่เด้อ23,500ก็มาเบิ่งน้ำกันเอาครับใหญ่ยาวดิพี่น้องครับทั้งใหญ่ทั้งยาวอยู่ดิครับ45บวกมันสิบวกหลายอยู่ติส่วนสูงเพิ่น เอา ครับเบิ่งถ่ายจังหน่อยนะครับ <laughs> ครับ ต้นโตดีอยู่ครับนี่นะครับ เอาเบอร์ไว้นะครับ
080
080
506
506
7285
7285ครับผมอวยด่างมาดูลูกนั่นสั่งได้ดังใจเถอะวะ <laughs> เอา นี่ครับเว่าได้ตั้งงัวละตีคนบ่ได้ดอกตีอ่ะ นี่ครับ23,500ห้อยแต้มครับก็ติดต่อเราได้นะครับเด้อครับมันๆครับมันๆ
ครับ
ครับผมครับ เหลือตัวเดียว
ครับ
ครับ
ไหนจังสิสมว่า
มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องครับตัวล้อๆนี่ของผู้ใดครับ อันนี้ไซส์ล้อนี่ของผู้ใดครับ ของอีพ่อบ่ ของอีพ่อบ่นี่ ครับเท่าไหร่ละพ่อตัวนี้
เก้าเอ็ด
สาวเท่าไหร่ก่อน สาวเอ็ดครับสาวเจ็ด
เก้าเอ็ด
สาวเอ็ดสาวเอ็ดเอ็ดกับเจ็ดอยู่ใกล้กันพี่น้อง
20,000มาดี
ครับ 21,000 บาทพี่น้องครับ21นั่นแหละ เอาเดี๋ยวนะครับเด้อครับ ปล่อยก่อนก็ได้ไหมครับ นี่ครับมันอยากมาเล่นน้ำกัน ครับมันอยากสู่ตัวนี้สู่ผู้เบาเนาะเห็นผู้เบารอครับนี่ <laughs> ครับ130อยู่ดอกพี่น้องครับส้นสูง125 130ไปนี่แหละครับอายุปีไปพอ แต่ปีกว่าแล้วเนาะครับใหญ่ตันดีนี่ก็ได้ครับผมพี่น้องครับโตหนาโตใหญ่โตตันดีครับนี่ของดีอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้องครับตันๆเลยมาตัวเดียวบ่พอตัวเดียวนี่พอฝากเบอร์ไว้นะ มีเบอร์บ่ฝากเบอร์ไว้นะครับ
เบอร์บ่จื้อบ่ได้วะ
ชื่อบ่ได้บ่มีคนมากันบ่เสียดายเลยว่าตัวดีๆนี่ ถ้าเทียมีคนอยากได้น้ำ
ตัวในนี่ก็มีตัวนี้ละงามกว่าหมู่
จังหวะนั่นแหละครับเบอร์บ่มี โอ้อ่ะบ่เป็นหยังครับฟังราคาน้ำกันเอาเด้อพี่น้องครับ21,000พะนะตัวนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟังพี่บัดที่นี่ครับชุดนี้ของผู้ใดเนาะขออนุญาตด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมเป็นไหนพ่อหำ
โอ้ยเอามาสามตัวขายตัวหนึงเหลือแม่ลูก
นี่ เหลือแม่ลูกครับ แม่ลูกจักบาท
มาอยากได้
22,500นี่ครับ22,500พะนะพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ ครับลูกแม่พี่น้องครับอันนี้ครับลูกแม่ ตัวแม่เพิ่นก็สิประมาณ130อยู่ดอกที่พี่น้องครับผม นี่ครับ นี่เบื้องไทยครับผมหางเป็นพุ่มเป็นพัวดีดีดีครับเบื้องเครื่องไทยหลังเพิ่นนะครับ นี่22,500ตัวผู้นั่นก็ขายไปแล้วบ่โอ้บ่เป็นของเขาเนาะ ครับเหลืออยู่คมเดียว
แม่แล้วก็เหลือตัวแม่สาวเขาไปแล้ว
แม่ท้องว่างบ่นี่
ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างพี่น้องครับเอาอันนี้ก็อ้างอยู่ดอกพี่น้องครับผมอ้างอยู่นะครับผู้ใดหา สายงัวไทยกลางๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมมาเอา นี่ครับ ครับเหลือโค้มเดียว ครับเอาให้พอเอาเบอร์ไว้นะ
088
088
300
300
7992
7992ครับผมติดต่อพอหำนะพี่น้องเด้อครับนี่อ่ะ คู่หนึ่งครับผมพี่น้องครับราคากะสองโพโพ <laughs> พอเอาพ่อต่อแต่เพื่อนถามแยกหรือแยกวะ
ก็แยกคือกันครับ
แยกคือกัน มีราคาในใจไปแยก แยกมีราคาในใจไป
ก็บ่ทันว่าครับแล้ว
บ่ทันว่าเนาะเอาจังค่อยคุยกันหลังไมค์ติ <laughs> ครับผมครับครับ ครับ อ่ะ นี่ครับก็ มาเบิง ฟังทางนี่ครับผมพี่น้องครับ ครับ ได้บ่ห้อยนัดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ได้บ่มื้อนี้
ได้งัวจ้อยตัวหนึ่งไว้ขุนครับ
เอาไปขุน บ่ ว่าจักบาทละนี่
14,000ครับ
14,000อันนี้คือหม่องซื้อคือหม่องสิไปต่อ <laughs> หม่องสิไปหมดแล้วเนาะ 14,000พี่น้องกับสายงัว น่าจะเป็นแม่แยกบ่ แม่แยกลูกเนาะครับตัวนี้แม่แยกลูกครับผมพี่น้องครับใส่145บวกอยู่นี่14,000เนาะ ครับโอ้14,000พะนะพี่น้องครับนี่ครับเอา มีเหลือตัวเดียว <laughs> ครับเบอร์ไว้นะครับผม
065 ครับ
065
325
325
6642
6642 ครับ
642 นะครับ
6642 ติดต่อห้อยนัดนะครับเนาะครับนี่ครับ14,000พี่น้องครับหมื่นบ่พอกลางๆพร้อมครับผมคู่ขาวในของผู้ใด
ขาวมันได้กันแล้วครับ
ได้กันแล้วเพิ่นได้กันจักบาทซึมซึมซึม
20,000 กว่านี่แหละครับ
กลัวกลัวโพ
กลัวแน่ๆนี่
กลัวปลายคือกลัวต้น
ว่าต้นๆนี่แหละครับ
เอากันได้กันแล้วนะพี่น้องครับ20,000กว่าๆครับอันนี้เอา ครับกะเป็นปิดกันไปแล้วว่าซั่นครับในสนามครับมื้อนี้กะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเด้อพี่น้องครับผมก็ถือว่า คึกคักดีอยู่ที่ครับสนามกำลังเริ่มนั่นขึ้นมาแล้วล่ะพี่น้องครับผมเริ่มงัวหนาเข้ามาแล้วอีพอแล้วว่านัดที่แล้วงัวหลายกว่านี้พี่น้องครับผมนัดนี้ นะครับมื้อนี้งัวบางว่าซั่นครับนี่ครับพื้นที่เพิ่นก็กว้างอยู่ดอกพี่น้องครับผู้ใดอยากจะเข้ามาเลือกมาเบิ่งมาหาก็ลองมาเบิ่งกันได้เอาครับ ครับขายเราบ่พอ โอ้จักบาทแล้วครับ
21,000
21,000แม่ลูกบ่ข้างไหน
แม่ลูก
แม่ลูก21,000แม่ท้องบ่นี่
ท้องนะครับ
โอ้แม่ท้องอีกพร้อม ครับท้องแม่ท้องจักเดือนแล้วพอ
3 เดือน
3 เดือนโอ้21,100พะนะอีพอเราขายครับอ่ะอันนี้ปิดกันไปแล้วพี่น้องครับผม21,000 บาทเด้อครับเด้อครับปิดกันค่าสนามนั่นน่ะแม่ลูกกันโตลูกเพิ่นอยู่ฟังพุ่นพี่น้อง ครับกะแม่อ้างดีอยู่เด้ ครับผม <laughs> นี่ <laughs> เออครับผมเอาครับเหลือว่าพอตีมื้อนี้เหมือนไป ครับคู่ใด
นี่แม่นบ่
ครับผมเอามาเบิ่งดูครับบัดนี้ ชุดนี้จังไหนแน่ครับบัดนี้
ตัวเถิกแดง16,500
อันนั้น16,500แล้วพี่น้องครับผม คู่นี้เด้ครับบัดนี้
คู่นี้40,000
คู่นี้40,000กับตัวละ20,000ได้เนาะนี่ครับเอาตีใส่กันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ผมตีซื้อดอกกันเป็นโตนี่ว่าโตเท่าไหร่
ตัวนั้น25ตัวนี้15
เออตัวนี้25ตัวนี้15เอานี่เด้อครับเด้อนั่น16,500ครับ อ่ะนี่ครับ เอาเบิ่งกันเอาครับผมพี่น้องครับกับชุดนี้ครับใส่145ทุกตัวเลยตัวนั้นคือทรงเหลี่ยมๆนี่พอตัวนั้นคือทรงเหลี่ยมๆดีแท้ หัวเนื้อเนาะครับบ่แม่นแม่ท้องเนาะเออนี่ครับอ่ะนี่เด้อครับยาวๆใหญ่ๆนี่แหละครับผมพี่น้องครับ25,000กะเป็นราคาเนื้อเบียดราคาเขียงกันไปเนาะครับเนาะครับตัวนี้15,000ครับผมพี่น้องครับกะอ่ะเบิ่งอันเอาเด้อครับเด้อโค้งสร้างใหญ่ที่พี่น้องครับผมตัวนี้ก็ได้ครับออกสีนวลๆนะครับเด้องัวออกนวลๆนะครับบ่ได้เป็น นะครับเอาครับเอาไปเลี้ยงได้บ่
ได้อยู่
อ่านเลี้ยงได้บ่
อ่านได้สุดใส่
อ่านได้ทุกแบบเนาะ ครับบ่เอายังไงครับถามกันตรงๆเลยอันนี้เป็นงัวหมันบ่หรือบ่แม่น
บ่แม่นว่ามันนี่ครับ
บ่แม่นมันเนาะ
แม่น
ครับ
แม่แยกลูก
สมมุติว่าผู้คนอยากได้แบบโครงสร้างจังซี่เราเอาไปเฮ็ดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ต่อ
ได้ครับ
ได้เนาะ
ได้ครับ
อันนี้ครับผมถามให้เด้อครับถ้าบางคนถามเนาะครับเนาะว่าคือบ่ถามให้แน่ครับผมพวกแม่แยกแม่จำนะครับถ้าเที่ยอยาก
เอาไปทับก็คือได้เลยครับ
นี่ครับเพื่อมีคนอยากเอาไปเลี้ยงต่อจังซี่นะครับก็เลยต้องถามกันให้นะครับชุดนี้ผมเห็นโตแม่มันดีอยู่พี่น้องครับผมโต
เพื่อเขาทับมาแล้วล่ะครับนี่
จังหวะทรง
ทับแล้วล่ะ
<laughs> เป็นทรงรูปอย่างนั้นอยู่เนาะครับเนาะ โตโครงสร้างดี
ว่าบ้านเฮาก็ยังดีนะ
เนี่ยมันจักเดือนเท่านั้นล่ะ
ครับงัวมันเกิงดีครับผมพี่น้องครับอันนี้เกิงยืนเทียงดีครับเอาฝากเบอร์ไว้นะครับ
098
098
6515
6515
717
717ครับผมติดต่อพอตีโคกอเนาะครับผมครับมันมานะครับเด้อครับผมครับครับนี่พี่น้องครับผมว่าชุดนี้ครับกับสองแม่นี่เป็นแม่โค้งสร้างใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมใส่145บวกบวกนะจะได้อยู่ดอกครับนี่ครับจังแม่นี่ครับแม่มันทรงใสๆไหมพี่น้องครับผมกับต้นโตดีอยู่ครับอ่ะเบิ่งกันเอานะครับอยากได้ก็ลองมาคุยกับเพิ่นเบิ่งนะครับ ฟังพี่นะครับกำลังงัดเงินใส่กันอยู่ครับหมานบ่พอเหมือนเราไป
ได้ซื้อหลายอยู่มันเนี่ย13 ตัว
เออ
เบิดแล้ว
ขายบ่โอ้ครับครับมันครับเอาเดี๋ยวครับผม มันคือสิเต็มถุงอาญาเดี๋ยวพอโอ้ขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณหลายๆครับผมนี่กาแฟกาแฟครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เต็มถุงผ่าเราด้วยครับนี่เอามือหนาเสียเอายามมาน้ำดอก <laughs> เอานี่ครับทั้งพี่ขายกันเหมือนไหมครับ เหมือนกันไป
ขาย
ว่า
ตัวนี้ว่าจะเอา10,000ก็ให้3
หมื่น
ก็ให้4,000มา
10,000คือไปอยุไกลเดี๋ยวพอ
นี่แม่
<laughs> จังหวะเอา
เขาให้4,000มา
ให้เท่าไหร่ก่อน
ให้4,000
ให้4,000
เนี่ยพวก
โอ้ยมาสั่งว่าเนี่ยครับผมอ้าวครับซี่ซื่อๆนี่วะ
ที่ซื่อๆ
เอากะนิ่งๆได้ไหมเนาะโอ้ยเนาะยัดดิ้นข้างเลยแม่มันสิสม4,000เพิ่นนี่ดีด้วยนี่ครับ <laughs> เอานี่ครับเดี๋ยว10,000มาตอนนี้ครับผมเพิ่นให้เรา4,000พันนะครับ เออเอาครับกับเพิ่นกำลัง
ขายขายรถของห้าง
9500
เออเออ
อยากขายอยู่
ขายไปขาย
เดี๋ยวเขาซื้อ
6,500ขึ้นรถ
เออเอาครับ ไม่ได้6,500เราต้องพอจาก4,000มาเออ
เต็มเลยครับเดี๋ยวไปขึ้นเพิ่นบ่น่ะ
เออเดี๋ยวขึ้นวะ
กูอยากขายเรื่องหยาบมันไม่ผู้ซื้อวะ
เออ
มาโถเขามานี่เขามาซื้อวันวะ
มันก็ซื้อถึงแล้วมันบ่มีบ่บาท
เออ
เอาไปขึ้นรถไปไหม
เออ
บักจ้อยเนี่ยมันบ่บาทที่บอบเนี่ย
เอาตัวนี้นะพี่น้องนี่ครับมันต่อกันอยู่ตัวนี้ครับผมเอาจากอีพอแล้วว่าจะเอา10,000แต่ที่นี่เพิ่นให้ตอนแรกว่า4,000นะพี่น้องครับบัดนี้6,500แล้วนะพี่น้องครับเอากันเลียนนี่สิซุป เออเอาจังไหน
เขาจัก100ไป
เออ
เกินเขาจะเนี่ย
เกินไหนเกิน100อยู่ดิไอ้ เอานี่ครับก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องครับผมกับผู้ใดหานะครับเนาะครับเอาฟังนี่ก็มีสายผู ครับคู่นี้ของผู้ใดครับนี่คู่นี้ ครับ
มีแต่ตัวรอด
ครับ
ไปพุ่นนะ
ว่าจักบาทครับ ว่าจักบาทคู่นี่ <laughs> เท่าไรก็ไม่แต้มเท่าไรก็19โอ้19ครับผมยันกล้องได้เจ้าของเพิ่นครับเอาบ่ยันตะงัวละยืนถ่ายอยู่นี่พี่น้องอ่ะนี่ครับ19,000ยกคู่เนาะ
19,000ครับต่อได้ครับ
ก็สิ
ต่อได้
ต่อได้เนี่ยก็สิถือตัวละเท่าไหร่95นั่นบ่9,500บ่พอหมื่นตัวคั่น เออนี่ครับมาต่อรองกับเพิ่นเอาเด้อพี่น้องครับผมเนาะนี่ครับฟังราคาเอาครับ <laughs> 19,000คู่นี่ครับ เหลือ2ตัวบ่ครับ เอาฝากเบอร์ไว้นะครับ
093
093
958
958
3370
3370ครับผมพอ
ตีครับ
ตีเนาะครับเนาะนี่ครับติดต่อเราได้พี่น้องครับใส่120แล้วล่ะครับแดงดีทุกตัวนะครับแต่มุมนี้อาจจะย้อนแสงในจังหน่อยครับ <laughs> ครับเออเอาไปเราเด้อครับพุ่น 4,000 ยางไปพุ่นเหรอพุ่น <laughs> เออตัว 4,000 ครับ อันนี้ครับ
เอาไปขายทุกวันเลยข่อยเอาไปขายมาพันหนึ่ง
เออ ครับเบิ้งตัวนี้พี่น้องครับผม อันตัวนี้ผูกไว้นี่ต้องราคานี่บ่ครับเฮ้ยจังได <laughs> โอ้ติดไว้เล่นวะนี่ครับ11,700เอาละ ราคาตามหลักเล่นวะ
เอา500นั่นน่ะ
ขาย 1,700
เออ
500 500
ขาดได้ก็ได้
บ่15,000
เออ เอาเรียบร้อยแล้ว ครับ
เห็นไปวะ
เห็นเบิ่งไปวะเบิ่งไปไม่แต้มเบิ่งไป เออ เอานี่ครับกะอันนี้เฮ็ดดีครับอันนี้เฮ็ดดีนะครับเนาะเฮ็ดดีครับผูกไว้รักแล้วก็มีราคาพร้อมนะพี่น้องเด้อนี่ครับชุดนี้เออเขาทาครับ 11,700วะนะครับตัวยืนอยู่นี่ครับผมอันนี้คือเพิ่นเฮ็ดดีอยู่นะครับเด้อหลักนี่นะครับเนาะครับตัวใดจะเอาราคานี่เอามาผูกนี่นะครับเด้อเอามาผูกนี่แหละครับ ก็ได้ราคานี่จังแก้เสียกมันวะครับ <laughs> ได้กันไปเมื่อกี้ ได้แล้วเนาะปิดกันที่เท่าไหร่ก่อน 10,500 10,600ประมาณนี้ 10,500พี่น้องครับผมเอานี่ครับอยากได้ราคาใดก็เอามาผูกเส้นหลักนี่แหละกันผู้ใดมีงัวโตจังซี่ <laughs> เอานี่ครับเพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นเฮ็ดดีอันนี้ชุดนี้ครับอ่ะครับมาเบิ่งชุดปิดท้ายนะครับผมพี่น้องครับ มาเบิ่งปิดท้ายทางด้านนี้เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเมื่อไหร่ห้อยออดมาเนี่ย
หาตัวครับ
จุ่มนี่บ่
จ้า
จุ่มนี่เดี๋ยวเด้อครับเด้อ จุ่มนี่ร้อยใดแน่บัดนี้
เถิกคู่นั่น แม่น้อยแล้วก็ตัวเถิกน้อยตัวนี้
เถิกคู่ใดคู่ ตัวขาวแม่นบ่
ตัวขาวของเพิ่นครับ
ตัวขาวของเพิ่นเอาตัวคู่แดงนี่เนาะครับเอาแม่สาวก่อนแม่สาวนี่ว่าเท่าใดโอ้อันเมื่อกี้เพิ่นแลนมาหันตัวนี้
แม่นครับแม่
<laughs> แม่สาวนี่ว่าเท่าใด
แม่สาวว่า8,500ครับ
8,500ครับผมอายุจักเดือนตัวนี้
ไม่อายุบ่ทันได้พอปีดอก
บ่ทันพอปีเนาะนี่ครับอันนี้8,500ป่ะนะบัดนี้ตัวผู้เด้ครับบัดนี้
ตัวผู้ห้องไว้30,000ครับคู่เนี่ย
คู่นี่30,000ตัวละ15เด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาตัวละ15,000ครับใส่ประมาณ120บวกทุกตัวแล้วล่ะครับนี่ครับเอา อายุปีไปรุ่นนี้ ตัวผู้นี่ปีไป
ครับขวบเนี่ย
ประมาณขวบแน่ๆพี่น้องครับอายุได้เลยเด้อครับเด้อเอาไปเลี้ยงไปขุนครับผมผู้ใดหาร้อยขุนเนาะตัวใหญ่อยู่เด้ นี่ครับบ่โตขี้ไรเด้อครับนะ นี่เด้อครับเด้อครับอยากได้ก็มาเบิ่งนะครับ
ตัวเดียวดิ โอ้ตัวเดียวอยากแพงอยู่แล้วเนาะเราซื้อว่าซื้อมันกัน
นี่ครับเอาบัดนี้ตัวนี้เด้อครับบัดนี้
ตัวนี้ไว้3,500 13,500
13,500พี่น้องครับตัวนี้ 13,500 บาทเด้อครับเด้อนี่ครับ 13,500พอนะเอา120คือกันครับส้นสูงครับอายุน่าจะได้ปีแล้วล่ะคือกันครับเป็นอายุได้ปีครับผมพี่น้องครับผู้ใดอยากหาเอาไปเลี้ยงไปขุนครับบัดนี้ตัวนี้เด้อครับบัดนี้
ตัวนี้ว่า16,500ครับ
16,500แม่สาวบ่
แม่นครับ
แม่สาวสายเนื้อเนาะอันเนื้อพอนะพี่น้องอันเลี้ยงบ่เด่นบ่
ได้กันครับ
ได้คือกัน <laughs> นี่ครับ นี่ครับเบื้องโตครับบดดีเข้มนี่พี่น้องครับผมอันนี้ก็ได้ครับบด ครบทุกสัดส่วนแต่เครื่องกระดำใส่ประมาณร้อยเท่าไหร่35เนาะครับผม35ไปหา140เหรอพี่น้องไป นี่ครับ หมื่นกว่าๆก็เป็นราคาหมื่นกลางๆครับชุดนี้มีอยู่นี่ทั้งหมด5ตัว ครับถือว่ามีแต่ชุดดีๆล่ะครับผมวันนี้ได้ของดีมาอยู่ครับเอาฝากเบอร์นะครับ
062
062
502
502
1277ครับ
1277ครับผมอ่ะห้อยออดเด้อพี่น้องครับเพิ่นจะได้ไปต่อกันต่อฟังทางพุ่นครับมันมันครับมันมันครับผมครับนี่ครับกับผู้ใดกำลังหานะครับเนาะสายผูมือนี้มีให้เบิ้งหลายเด้อพี่น้องครับผมสายผูสายเนื้อสายขุนครับเห็น FC บอกว่าอยากจะเบิ้งเนาะครับเนาะกะเอาพอมีให้เลือกให้ชมกันอยู่ดอกพี่น้องครับ สนามนะครับเนาะตลาดนี่นะครับเนาะเพิ่นเปิดทุกวันศุกร์ผมย้ำอีกทีหนึ่งครับเปิดทำการทุกวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อบ้านโคกช้างตำบลแคน อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับผมพี่น้องครับ เอาผ่านไปผ่านมาครับ อยากจะเข้ามาเบิ่งครับ สนามเพิ่นพื้นที่กว้างขวางครับ หม่องจอดรถจอดลาก็ดีครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเนาะ นี่ครับ เอา ก็เข้ามาเลือกกันได้ครับผมพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ EP นี้ครับ ผมบ่าวรุดก็จะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับ ติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ